เอาละครับช่วงนี้ยังอยู่กับน้องออฟนะครับผม
ใช่
นั่งอยู่กับกีตาร์ด้วย
ครับ
เส้นทางการเล่นกีตาร์เนี่ยไม่ได้มาได้ง่ายๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนนะคุณพ่อดุหรือว่ายังไงเอ่ย
ถูกคุณพ่อดุมากเมื่อก่อนคุณพ่อจะ คือจะไม่ให้ทำกิจกรรมอะไรเลยอยากให้เราเป็นเด็กเรียนอย่างเดียวอะฮะ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
เรียนพิเศษอะไรเงี้ย
เออ คือฝันว่าอยากจะเป็นนักดนตรีอยากเป็นนักร้องเนี่ยเก็บเงินซื้อกีตาร์มาหลายเดือนหลายเกือบปีเหมือนกันแล้วพอได้กีตาร์ปุ๊บมันไม่มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในบ้านเราเลย
อืม อ่าฮะอ่าฮะ เอาทำไมคือซื้อมาแล้วแล้วก็คือไม่กล้าเข้าบ้าน
ต้องเอาไว้ที่บ้านเพื่อนแล้วไปเล่นบ้านเพื่อน
อ๋อ
กลัวเข้าบ้านไม่ได้
ใช่
กลัวคุณพ่อดุแล้วไอ้กีตาร์ตัวนั้นเข้าบ้านได้เมื่อไหร่
ครับ ก็เนี่ยหลังจากเป็นนักร้องเนี่ยพ่อก็
เอาเหรอ
เอาทุกอย่างเข้าบ้านได้หมดเลย
อ่า
นี่ขอโทษนะเห็นอย่างนี้นะ
ครับ
ใจรักจริงๆ
เคยทะเลาะกับที่บ้านถึงขนาดแบบหนีออกจากบ้านนะครับ
เอ้าจริงเหรอ
โอ้ย
จริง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 
นี่เป็นเด็กที่หนีออกจากบ้านมาแล้ว
นี่น้องๆที่ดูอยู่นะครับผมไม่ดีนะครับผมการออกจากบ้านยังไงก็แล้วแต่ความรักความอุ่นจากพ่อแม่เนี่ยดีที่สุดครับ
ไม่ดีไม่ดี ใช่และยังไงและไงยังไงครับมีปัญหาอะไรกัน
ก็
แล้วหนีไป
หนีออกไปยังไง
ทะเลาะกันเรื่องออฟทำกิจกรรมนี่แหละแล้วกลับ
ไหนไปอยู่ที่ไหน
อ่าฮะ
บ้านมาดึกเขาก็หาว่าไปเตะที่ไหนใช่ไหม
ครับ ไปเหมือนเกเรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เกเรเออทีนี้แบบว่าออฟก็เลยทนไม่ไหวก็วินาทีนั้นหนีออกจากบ้านไปเลย
หนีจากบ้าน โหออกไปไกลไหมฮะนานไหมนานไหมครับ
หายไป3 วัน
3 วันต้องอยู่ไกลแน่ๆเลย
3 วัน ก็คุณแม่คิดถึงมากเลยครับแต่ว่าพอ3 วันออฟแบบว่ากลับมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังบอกแม่อย่าบอกป๋านะออฟไปไหนไม่ไกลหรอกก็แม่บอกไปไหนลูกอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เอง บ้านเพื่อนอยู่แค่ฝั่งตรงข้ามนี่แต่ไม่บอก
หนีออกจากบ้านทั้งทีออกไปหน้าบ้าน
ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันแสดงว่าต้องหลบป่าเข้ามาดึกๆ นี่ไงเข้ามานี่เอา
เพลงมาโชว์
กีตาร์มาเขาต้องมีเพลงโชว์แน่เลย
ครับมีครับมี
อ้าว เล่นกีตาร์โชว์เราดีกว่า
ก็เป็นเพลงแรกที่ออฟได้ฝึกนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้จะชอบดนตรีมากแล้วก็แบบมีประกวดวงดนตรีอะไรเงี้ย
อ่าฮะ แล้วไปเล่น เล่นกีตาร์ประกวดกับเขาด้วยเหรอ
ก็แบบมีประกวดโฟกซองบ้างฮะแล้วก็ประกวดเป็นวงบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับครับครับเอาเป็นเพลงแรกนะฮะที่เคยเล่น
ครับ ครับผมใช่ใช่ใช่สักเพลงไหม
อ่ะเรามาโชว์กัน
แมวเหมียวหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ครับ เอาเพลงที่เล่นง่ายกว่านั้นนะ
ได้ครับ
ครับครับเอาเป็นเพลงแรกแล้วกันนะครับ
ครับครับมา
ค่ะ
ฝนตกที่หน้าต่างฮะ
โอ้โห
อ่า
วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้างไหมหนอเธอเมื่อวันจันทร์ที่แล้ว สองเรายังได้เจอเธอส่งยิ้มมา นั่งอยู่คนเดียวเลี้ยวมองที่หน้าต่าง เธอมีเธอข้างๆก็คงจะสุขใจ เธอคงไม่รู้ว่าฉันเองยังไม่มีใครหากเป็นเธอ ก็คงเข้าที โอ้โอ้
โอ้โห
ครับ
เก่งเก่งนะเก่งนะเมื่อก่อนคือแกะเองนี่แกะเองป่ะ
เก่งมาก
แกเองแกเอง
แกะเองเลยนะ
โอ้โหไม่ได้ไปเรียนที่ไหนเลย
คือแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดอย่างนี้เลยนะ
เม็ดเม็ดอย่างนี้เลยฮะ
สุดยอดมากเลยฮะใครอยากเล่นแบบนี้ใช่ไหมจะบอกว่าการเล่นดนตรีไม่ใช่เรื่องยาก
ครับ
แน่นอน
เธออยากเล่นเปียโนไหมครับ
อยากครับอยากครับ
เคยแต่ไม่มีตังค์ไปขอเขาสอนให้
ไม่ต้องสอนแล้วเดี๋ยวนี้เขามีเป็นคู่มือแล้วก็เล่นง่ายๆภายใน10
ฮะ
นาทีเนี่ยเล่นได้เลย
จะบอกว่าเปียโนเล่นยากนะครับมันยากนะเปียโน
ใช่มันต้องอ่านโน้ตมันต้องแบบมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเคยดูเขาเล่น
เรามีนวัตกรรมใหม่ครับผม <laughs> ไม่ต้องไปเรียนที่ไหนครับผมหนังสือเล่มเดียวสอนให้คุณเล่นเปียโนได้เลย
จริงเหรอยังไงอะคะ
นี่เลยครับผมนี่มหัศจรรย์ 1 2 5ไม่มีใครในโลกเล่นเปียโนไม่ได้
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
นี่เขาไปเรียนมาแล้วเมื่อกี้10 นาทีเองใช่ไหม
ก็แป๊บแป๊บฮะ
แป๊บๆไปลองเล่นให้พี่ดูหน่อยฝากไว้นี่
คือ 10 นาทีนี่เป็นเลยเหรอคะ
ก็มัน
เก่งเลยเหรอคะ
ไม่ยากอันนี้นี่เป็นโน้ตที่ยังไม่ยากยังไม่ยาก
อ่ะโอเคโอเค
ไม่ยากฮะไม่ยากเพลง
ครับ
นี่นะฮะมีเขานี่นะครับง่ายๆนะครับ
โดยที่เลขนะครับมันจะเป็นเลขนี่คือนิ้วเราเองแถวบนจะเป็นมือขวาส่วนแถวล่างเนี่ยครับ
ค่ะ
เป็นมือ
จะเป็น
เป็นมือ
ซ้าย
มือซ้าย
ซ้าย
นับยังไงครับ
แล้วนับเลขแบบ1 2
หนึ่งสองสามสี
อ๋อแล้วก็เรียงไปเลย
3 4 5ครับ
่
ครับแล้วมือวางตรงไหนเอ่ย
ห้า
วิธีวางมือถ้าเป็นมือซ้ายนี่คือเราต้องเอาโดดตัวที่แถวที่ 2
ครับผม
ค่ะ
วางอย่างนี้ครับ1 2 3 4 5ส่วนมือขวานี่วางต่อไปเลยอีกโดหนึ่ง
อ่า อืม
1 2 3 4 5แล้วก็อ่านโน้ตได้เลยอย่างง่ายดาย
อืม เอ้ย ห้าห้า สามสองหนึ่งสองสามสามสามสองสองสามสองหนึ่ง
มาลองมาลอง
มาลอง
ได้
3 2 1 2
อ๋อเย่
2 3 3 3
3 3 3 2 2 2
5ดีแล้วดีแล้ว กระบี่กระบี่ กำลัง smooth กำลัง smooth
ขอได้ไหมขอได้ไหมเล่มนี้ขอได้ไหม
เยี่ยมยอด
เย้ ท่านผู้ชมครับเยี่ยมมากเลยเอาเป็นว่าผมขอหนังสือเล่มนี้แล้วกันนะครับนี่ง่ายๆเลยนะฮะมหัศจรรย์1 2 5ไม่มีใครในโลกเล่นเปียโนไม่ได้
ครับ
แค่นับ1 2 3 4 5ได้แค่นี้ก็เล่นได้เลย
ก็เล่นได้แล้วอ๋อ
ครับ
นี่ขอแล้วกันนะฮะแป๊บเดียวผมเล่นได้เนี่ยผมจะไปเล่น
เอาไปทำอะไร
อ่าไปเล่นให้สาว
อยากเอาไปโชว์ยาย
ฮะ
<laughs> เล่นโชว์ยาย
นี่จะเล่นโชว์สาว
เอาเหรอ
เอาไปโชว์ยาย
โชว์สาวแหละพูดผิด เอาละฮะตอนนี้น้องออฟยังอยู่กับเราด้วยนะครับไปชมละครดีกว่าครับ
ครับผมยังอยู่
ลิป ฮาเฮ
ขอไปด้วยคนครับ อ้าว
โอ้ไม่ต้องอ้าวแล้วครับอยู่กัน20 คนอ้าวไปแล้วครับ น้ำหนักเกินแล้วครับคุณ
ผมขอเวลาแป๊บนึงได้ไหมรอผมหน่อยนะแป๊บเดียว
เร็วนะครับ เดี๋ยวครับคุณครับคุณทำอะไรครับเนี่ย
โดดเชือกลดน้ำหนักไงครับ
ลดน้ำหนักครับโอ้ไอ้บ้าไอ้ปัญญาอ่อนเขาจะรีบไปกันมาลดอะไรตอนนี้ไปนอนที่บ้านนู่น โอ้โห ไอ้ยัน
ที่บ้านก็ลดมาแล้ว2 วัน มาลดที่นี่ บอกให้รอหน่อยก็ไม่รอ เกินอีกแล้วน้ำหนัก